สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่อง BBkmm นะครับ วันนี้นะครับมีกล่องใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เลยครับ กล่องใหม่เลยครับ พับ จี Lucky นะครับ แล้วสิ่งที่เซอร์ไพรส์ผมมากเลยนะครับ ก็คืออันนี้ครับ นี่เลยครับ คาก็อดซิลล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูในห้องแลบนิดนึงนะครับ นี่เลยครับเป็นคาสมัยก่อนเลยนะครับ ดูจากปืนนะครับ ก็คือออกมาปืนกระบอกที่ห้านะครับ นี่ครับ เอฟเฟกต์พิเศษนะครับ แล้วก็รูปร่างขั้นสูงนะครับ นี่ครับ รูปร่างขั้นสูงเป็นสีฟ้านะครับ สวยนะครับ แล้วก็ประกาศการกำจัดนะครับ แล้วมีท่าคิดบัญชีด้วยครับ นี่ครับโคตรเท่ แล้วสัญลักษณ์สูงสุดนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เท่อีกแบบนะครับ แล้วไฮไลท์เลยครับ loot box นี่ครับ เป็นโมเดลก็อดซิลล่านะครับ ปืนเนี้ยไม่คิดว่าจะมาแล้วนะครับ เพราะคิดว่ามันต้อง collab นะครับ อยู่ๆเข้ามาเฉยเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วมาอยู่ในกล่องนี่นะครับ รวมปืนนะครับ มีปืนอื่นอีกนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ สวยนะครับ สวยอยู่ แล้วก็มี เอ็ม สิบหก ด้วยนะครับ อันนี้ก็ไม่ถึงกับเก่าครับ แต่ก็เท่ดีครับ แล้วมีกระทะนะครับ กระทะอัปเกรดใบที่สองนะครับ ส่วนปืนนะครับ ผมมีแล้วนะครับ แล้วก็ปืนสั้นสกอร์เปียนอันนี้ครับ ผมก็มีแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่ครับสิบกล่องนะครับ มันจะมีไอเทมมาให้นะครับ ได้แน่นอนนะครับ แต่มันเป็นเหมือนสามสีเลยนะครับ น่าจะเป็นเขียวม่วงแล้วก็ชมพูนะครับ แล้วก็ยี่สิบกล่องจะการันตีชมพูนะครับสามสิบก็การันตีชมพูนะครับ พอครบห้าสิบนี่ครับ เราได้มาลุ้นปืนอัพนะครับ โอ้เดี๋ยวลองดูกันสักหน่อยนะครับ ผมจะลองสักห้าสิบกล่องนะครับ แต่ผมว่าไอ้พวกการันตีสามสิบกล่องเนี้ยได้พวกชุดนี้แน่เลย เนี่ยผมดูทรงแหละ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะครับ เอาสิบกล่องแรกนะครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม uc ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม uc by แอดมิน X'Force นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม
ไปกันครับ ปึ๊บ ปุ้ง ปึ๊บ โอ้โห นี่ครับ ได้ปืนนะครับ ไปแล้วนะครับสิบกล่องนะครับ คิดไปคิดมาผมว่าน่าจะเกลืออีกแล้วนะครับ กล่องก่อนหน้านี้ผมโคตรเกลือเลยครับ โอเคครับ มาต่อนะครับ กล่องที่ยี่สิบนะครับ อันนี้การันตีนะครับ สีชมพูแน่นอนนะครับ หลอกก่อนนะครับ สับหลอกครับ สับหลอกครับ ปึ๊บ กดปุ้ง มาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยโอ้โหชุดแดงออกโอ้โหผม ชุดแดงออกแบบนี้เกลือแน่นอน มาลุ้นครับปืนโอ้โหหมวก เรียบร้อย ครบชุดนะครับ ซึ่งผมไม่อยากได้เลยครับไอ้พวกชุดแบบนี้ผมไม่อยากได้เลยครับเพราะว่ามันจะทำให้อย่างอื่นเราไม่ได้นะครับสิ่งที่เราต้องการนะครับเนี่ยครับพวกปืนแบบนี้ ต่อไปนะครับกล่องที่สามสิบนะครับโอ้โห ไปครับ ปุ้ง มาดูกันครับ แต่ผมว่าเกลือแล้วหลังจากเนี้ย ปืน เนี่ยชุด โอเคครับมาต่อนะครับ กล่องที่ สี่สิบครับสับหลอกก่อนครับปึ๊บปึ๊บ ปุ้ง มาดูนะครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห มาลุ้นต่อครับอันสุดท้ายเฮ้ยโอ้โห ซ้ำนะครับเฮ้ยไม่ได้ซ้ำเนี่ยจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันครับ อันสุดท้าย เอา เอาอันนี้มันกล่องที่สี่สิบแล้วโอ้โหผมลืม นี่ครับปืนยังไม่ออกนะครับทุกคนแต่ว่าเราจะสุ่มให้ครบห้าสิบนะครับแล้วมาลุ้นกันว่าจะได้สเปรย์ไหม <laughs> อ้าวโอเคครับสิบกล่องสุดท้ายครับ ไปครับ ปุ้ง สุดท้ายแล้วนะครับทุกคน ปึ๊บ เกลี้ยง โอเค ดีเลยครับทุกคนนี่ครับเราก็จะเลือกได้แล้วครับว่าเราจะเอาปืนไหนนะครับนี่ครับสมมุติผมผมเอาเป็นคานะครับนี่ครับคาต้องได้แน่นอนนะครับกดปุ้ง โอ้โห เอ ดับเบิลยู นะครับ ก็สวยครับแต่ว่าผม <laughs> ไม่ ไม่ต้องการครับไม่เป็นไรครับ โอเคครับถือว่า เอาจริงๆถือว่าคุ้มนะครับผมได้เนี้ยดีกว่าได้สเปรย์แน่นอนครับถ้ามาสเปรย์นี่คือแบบช็อกเลยนะครับ หมดไปแล้วนะครับก็ห้าสิบกล่องนะครับเดี๋ยวเรามาดูบ้างนะครับว่าเราได้อะไรกัน นี่ครับเรียงกันเลยนะครับชุดนี้ครับโอ้โหโคตรเท่ครับ เอาหัวหน่อยเอาหัวหน่อยนี่ครับหัวมีสองเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยนะแต่ผมว่าถ้าเป็นผู้หญิงสวยนะ แล้วก็นี่ครับ ชุด Fairy Tail นะครับ มีหัวให้ด้วยนะครับ หัวน่าจะเข้ากับชุดนี้นะครับ แล้วก็ปืนครับมาดูปืนหน่อยครับ นี่ครับ คือถ้าเวลเต็มก็สวยนะครับแต่ว่าผมไม่ใช้นะเนี่ยผมมีโอ้โหมีตั้งหลายกระบอก นะครับแต่ว่าคาไม่ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับผมว่ามันออกยากอยู่แล้ว อันนี้ปืนใหม่นะครับ ไม่สนใจนะครับ โอเคครับสำหรับกล่องนี้ก็ถือว่าได้ชุด ก็ไม่เกลือนะ ผมว่าผมไม่เกลือนะ ชุดแดงนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ หมดไปก็ประมาณ ห้าสิบ กล่องนะครับ สองพันเจ็ดร้อย ยู ซี นะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ ทุกคนใครลองแล้วบอกด้วยนะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ เป็นไปได้นะครับ ควรจะถึงการันตีนะครับ ห้าสิบ กล่องนะครับ มันจะมีปืนให้เลือกนะครับ แต่ว่าถ้าใครซวยก็สเปรย์ไปนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ติดตามนี่สำคัญเลยครับ เป็นกำลังใจให้ผมมากเลยครับ และถ้าใครจะเติม ยู ซี นะครับ กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่า search ในเพจก็ได้นะครับ BBkmm นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม